ข้อควรระวังของการเล่นเครื่องยืดหลังนะคะ อันที่หนึ่งก็คือต้องล็อกขา บริเวณข้อเท้าให้เข้าที่นะคะ ค่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าโรคที่ควรระวังในการเล่นนะคะ ก็คือว่าโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็คือ อันนี้อาจจะต้องเล่นหลังจากทานยาแล้วนะคะ1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคต้อหินนะคะ อันนี้จะเล่นเครื่องยืดหลังไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าความดันในลูกตาเขาจะสูงนะคะแล้วก็ในสตรีตั้งครรภ์นะคะเล่นไม่ได้นะคะ คนไข้ที่เป็นไส้เลื่อน คนไข้ที่เป็นกระดูกเปราะนะคะ กระดูกหัก กระดูกแตก คนที่เคยผ่าตัดใส่เหล็ก หรือว่าผ่าตัดหมอนรองกระดูกที่มีตัวใส่เครื่องกันกระดูกเคลื่อนลงมา อันนั้นก็หรือว่าที่มีใส่สกรูใส่น็อตนี่ก็เล่นไม่ได้แล้วนะคะ หรือว่าถ้าคนอายุมากนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยไม่ควรเล่นเกิน 30 องศานะคะ แล้วก็ควรมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ คนไข้ที่เป็นเด็กเนี่ย ถ้าเกิดจะให้เล่นได้นะคะ แต่ว่า ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะคะ อย่าให้เด็กขึ้นไปปีนเล่นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเตียงกระดก ซึ่งอาจจะตกลงมาอันตรายได้นะคะ แล้วก็อันที่4เนี่ยคือไม่ควรห้อยศีรษะนานเกินไปนะคะ ค่ะก็เล่นครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ควรนานเกิน 5-10 นาทีนะคะ เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อหลังเนี่ยยังไม่แข็งแรง ก็อาจจะทำให้เกิดการเจ็บระบมที่บริเวณกล้ามเนื้อได้ หรือว่า เกิดอาการเวียนศีรษะได้นะคะ เนื่องจากว่าการเล่นในระยะช่วงแรกเนี่ยร่างกายจะต้องมีการ ปรับความสมดุลในร่างกายประมาณอาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือว่า2อาทิตย์นะคะ คนที่เวียนศีรษะเนี่ยอาจจะเล่นครั้งแรกเนี่ยเราควรเล่นก่อนนอนนะคะ เพราะว่าถ้าคนไหนมีอาการเวียนศีรษะจะได้นอนพักได้นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่เล่นแล้วมีอาการง่วงนอนเนี่ย ซึ่งอาจจะพบได้ในกรณีคนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะนอนไม่หลับเนื่องจากมีอาการปวดนะคะ ค่ะแล้วก็คนที่มีอาการเคยเวียนศีรษะมากเมาเรือเมารถต่างๆนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะลองเล่นสักประมาณ 5-10 องศาพอนะคะ เพราะว่าพวกนี้คือศูนย์การทรงตัวในช่องหูเนี่ย ยังอาจจะมีน้ำในหูไม่เท่ากัน ซึ่ง เขาจะเซนส์ต่อการทรงต่อการที่ มีการเอียงของร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่เกิดอาการเวียนศีรษะมากๆอย่างเช่นโรคพวก vertigo หรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย อาจจะต้อง ลองเล่นไปเรื่อยๆนะคะคนที่มีอาการเวียนศีรษะนะคะ เมารถเมาเรือนะคะ อันนี้จะไม่ควรเล่นเกิน 15 องศานะคะอาจจะเริ่มตั้งแต่ 5 องศาเลยก็ได้นะคะเพราะว่าศูนย์การทรงตัวที่อยู่ในช่องหูเนี่ยอาจจะมีน้ำซึ่งมีน้ำไม่เท่ากัน อันนี้ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็คืออาการเมาเรือเมารถหรือว่าการเวียนศีรษะเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นท่าที่การห้อยหัวลงเนี่ยเป็นท่าที่ไม่ชินสำหรับมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้น อย่างคนที่เล่นยิมนาสติกเนี่ยเขาจะ ฝึกตั้งแต่4 ขวบ 5 ขวบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เรา จะมาเล่นห้อยหัวอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องเริ่มตั้งแต่ 15 องศานะคะหรือว่าถ้าคนเวียนหัวก็อาจจะต้องน้อยกว่านั้นนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับไปถ้าปรับไปแล้วถ้าเราปรับองศามากขึ้นแล้วเกิดเรามีอาการเวียนศีรษะหรือมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้แสดงว่ามันเกินสมดุลร่างกายที่เราจะรับได้นะคะ เพราะฉะนั้น อีกข้อหนึ่งก็คือไม่ควรเล่นหลังจากรับประทานอาหารใหม่ๆนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้แล้วก็ขณะอยู่บนเครื่องเนี่ยเราไม่ควรยกศีรษะนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเตียงไร้น้ำหนักซึ่งถ้าเกิดว่าเรายกศีรษะเนี่ยน้ำหนักมันจะไปกดตรงแถวบริเวณคอนะคะซึ่งอาจจะทำให้ปวดเมื่อยคอนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยก็คือให้แผ่นหลังนะคะ แล้วก็ลำตัวเราเนี่ยแนบไปกับตัวเบาะผ้าใบเลยนะคะไม่ควรยกศีรษะนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังสำหรับการเล่นเครื่องยืดหลังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการปฏิบัติตัวนะคะสำหรับคนที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ หรือว่าคนที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะก็คืออันแรกเนี่ยที่สำคัญก็คืออิริยาบถ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเช่นการนอนการนั่งการเดินนะคะ คือทุกท่าของ อิริยาบถต่างๆเนี่ยจะมีการกดทับของตัวหมอนรองกระดูกนะคะเพราะฉะนั้นท่านั่งเนี่ยจะเป็นท่าที่หมอนรองกระดูกถูกกดทับมากที่สุดท่านั่งเนี่ยจะโดนกดทับประมาณ2เท่าตัวนะคะเพราะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยจะมีแรงต้านจากเก้าอี้ขึ้นมาแล้วก็น้ำหนักตัวเรากดลงไปเพราะฉะนั้นหมอนรองกระดูกที่บริเวณตรงเอวนะคะ อันนั้นจะมีการรับน้ำหนักมากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้ายืนหรือว่าท่าเดินเนี่ยแรงกดทับที่หมอนรองกระดูกจะเหลือ1เท่าตัวเพราะว่าแรงต้านเนี่ยจะไปอยู่ที่ฝ่าเท้าจะเหลือแค่น้ำหนักตัวเรากดลงมานะคะ ส่วนท่านอนเนี่ยการแรงกดทับที่มีต่อหมอนรองกระดูกเนี่ยจะน้อยที่สุดนะคะจะเหลือแค่ 25% เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเวลาเรานอนเนี่ย อาการปวดหรืออะไรเนี่ยจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหายเร็วนะคะก็คือเราอาจจะช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะต้อง พักงานนะคะแล้วก็นอนให้เยอะที่สุดนะคะ เพื่อเวลานอนเนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้วเราเล่นเครื่องยืดหลังปุ๊บแล้วเรามานอนเนี่ยเลือดก็ยังขังอยู่ในหมอนรองกระดูกนะคะซึ่งจะทำให้ไปซ่อมเซลล์ส่วนที่เสื่อมของหมอนรองกระดูกได้เร็วขึ้นนะคะอาการหายปวดแล้วก็อาการชาเนี่ยก็จะดีขึ้นเร็วนะคะ อันดับที่2คือว่าเรื่องการออกกำลังกายนะคะสำหรับคนที่หมอนรองกระดูกเคลื่อนไปทับเส้นประสาทแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งหรือว่าไปออกกำลังกายนะคะในลักษณะที่กระแทกลงเช่นการวิ่งหรือการไป การตีแบดหรือว่าการ เล่นฟุตบอลเล่นกีฬาหนักๆนะคะหรือเราไปเล่นฟิตเนสยกน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้จะมีการกดลงการกระแทกของตัวกระดูกจะไปกระแทกหมอนรองกระดูกซึ่งสมมุติถ้าเราไปวิ่งเนี่ยมันจะทำให้กระดูกเนี่ยไปกระแทกหมอนรองกระดูกมากขึ้นซึ่งหลังจากที่เราวิ่งแล้วเนี่ยอาการปวดหลังนะคะอาจจะมีอาการมากขึ้นนะคะ ซึ่งช่วงแรกที่หมอนรองกระดูกเคลื่อนออกไปทับเส้นประสาทแล้วเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือตอนแรกเนี่ยเราต้องนอนให้เยอะที่สุดนะคะเพื่อลดแรงกดทับที่ตัวหมอนรองกระดูกแล้วเดี๋ยวพอเราเล่นเครื่องยืดหลังไปแล้วเนี่ย อาการดีขึ้นเนี่ยเราค่อยออกไปออกกำลังกายโดยวิธีอาจจะเดินเบาๆก่อนเดินสัก10 นาทีดูซิว่ามันเราปวดขึ้นไหมถ้าเราไม่ปวดเราก็อาจจะเดินมากขึ้นอาจจะ15 นาทีนะคะถ้า มีอาการปวดเราก็อาจจะลดเวลานาทีที่เราเดินนะคะ ค่ะ อันนี้การออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งก็คือการว่ายน้ำนะคะการว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นการยืดตัวอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าคนที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นที่บริเวณเอวเนี่ยซึ่งจะมีอาการปวดร้าวลงไปที่ขาแล้วก็จะมีอาการชาบริเวณขาเนี่ยข้างใดข้างหนึ่งซึ่ง ถ้าเกิดเราไปออกกำลังกายโดยวิธีว่ายน้ำเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นตะคริวนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าเราเล่นเครื่องยืดหลังแล้วอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยเราอาจจะไปออกกำลังกายโดยวิธีการว่ายน้ำจะเหมาะที่สุดเพราะว่า จะมีน้ำเนี่ยคอยพยุงตัวกระดูกสันหลังด้วยอีกอันนึงนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือว่าคนที่ตีแบดเป็นประจำหรือว่าตีกอล์ฟตีเทนนิสนะคะจะมีการเหวี่ยงตัวบริเวณเอวค่อนข้างเยอะซึ่งอาจจะทำให้มีอาการปวดหลัง ขึ้นบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นจากการเล่นกีฬาชนิดเหล่านี้นะคะ หลังจากที่เล่นเครื่องยืดหลังแล้วอาการดีขึ้นเนี่ยการไปเล่นกีฬาในลักษณะพวกนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงคือการบิดเอวก็อย่าบิดแรงหรือว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าคนที่มีอาการเสื่อมของหมอนรองกระดูกค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยกีฬาเหล่านี้คุณอาจจะเล่นไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง อาหารนะคะแล้วก็การดื่มน้ำการดื่มน้ำเนี่ยคุณควรจะทานน้ำเนี่ย ให้เพียงพอกับในน้ำหนักของคุณนะคะ สำหรับการดื่มน้ำนะคะน้ำเนี่ยจำเป็นมากสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะแล้วก็อวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายเราทั้งหมดนะคะคือถ้าเราดื่มน้ำน้อยไม่เพียงพอเนี่ย เลือดของเราจะมีความเข้มข้นสูงซึ่ง จะทำให้เลือดหนืดนะคะพอเลือดหนืดเนี่ยเลือดจะไม่สามารถเข้าไปในกระเปาะของหมอนรองกระดูกได้นะคะเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเนี่ยสำหรับคนที่มีน้ำหนักประมาณ45กิโลเนี่ยอาจจะต้องดื่มน้ำวันหนึ่งประมาณ7แก้วครึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดน้ำหนักอยู่ในช่วงประมาณ50โลนะคะก็จะต้องดื่มน้ำวันหนึ่งประมาณ8แก้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดน้ำหนัก55กิโลเนี่ยต้องดื่มน้ำวันหนึ่ง ประมาณ9แก้วนะคะถ้า60ก็ประมาณ10แก้วถ้า70โลก็ประมาณ 11.5 ก็คือ11แก้วครึ่งนะคะแล้วก็80โลก็จะประมาณ13แก้วนะคะ90โลก็จะประมาณ15แก้ว ซึ่ง การดื่มน้ำเนี่ยควรดื่ม เฉลี่ยทั้งวันนะคะอย่าไปดื่มมื้อใดมื้อหนึ่งหนักเกินไปซึ่งจะทำให้ไตเนี่ยทำหน้าที่หนักขึ้นนะคะในช่วงที่เราดื่มน้ำมากๆเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำควรดื่มกระจายทั้งวันนะคะแล้วก็ควรดื่มน้ำธรรมดาไม่ควรดื่มน้ำเย็นนะคะ สำหรับอาหารนะคะควรทานผักแล้วก็ผลไม้ให้เยอะๆนะคะเพราะว่า ในกระเพาะเนี่ยจะมีน้ำย่อยที่ย่อยเนื้อสัตว์เนี่ยเพียง 20% เพราะฉะนั้นถ้าเราทานเนื้อสัตว์มากเนี่ยอาหารจะย่อยไม่หมดนะคะซึ่งมันอาจจะเกิดกรดที่ในกระเพาะอาหารหรือลำไส้เราเยอะแล้วก็จะย้อนเข้าไปในกล้ามเนื้อทำให้มีอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะมากขึ้นนะคะก็คือควรทานผักแล้วก็ผลไม้และน้ำให้เพียงพอนะคะซึ่งจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ลำไส้เราสะอาดด้วยเพราะเนื่องจากว่าผักผลไม้เนี่ยมีไฟเบอร์เยอะแล้วก็จะไปล้างพวก สารพิษต่างๆหรือว่าสารที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะลำไส้รวมทั้งไขมันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราลดน้ำหนักได้ด้วยถ้าเกิดเราทานผักผลไม้มากๆการที่น้ำหนักเราสมดุลกับความสูงของเราน้ำหนักเราไม่เกินก็จะไปลดอาการปวดหลังของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับอีกข้อนึงก็คือเรื่องการพักผ่อนนะคะการพักผ่อนเนี่ยเราต้องนอนให้เพียงพอเพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะได้ มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในตอนกลางคืนนะคะเพราะฉะนั้นการนอนหลับที่นอนหลับสนิทเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้นนะคะการนอนเนี่ยควรถ้าคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วเนี่ยการนอนก็คือควรเอาหมอนนะคะรองใต้เข่า แล้วก็อาจจะเอาผ้าพับบางๆนะคะแล้วก็รองบริเวณเอวซึ่ง แล้วก็หมอนนะคะหมอนเนี่ยต้องรองมาที่บริเวณต้นคอนะคะซึ่งบริเวณต้นคอเนี่ยจะมีหมอนรองกระดูกรองทั้งหมดอยู่7ชิ้นนะคะซึ่งตรงนั้น ถ้าคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดมาที่ไหล่นะคะการนอนหมอนหมอนหลอดเนี่ยนะคะก็จะทำให้ลดแรงกดทับของตัวกระดูกสันหลังบริเวณคอด้วยนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะที่ สำคัญมากนะคะสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่าคนที่ปวดหลังเรื้อรังเนี่ยก็คือความเครียดนะคะความเครียดเนี่ยจะทำให้เกิดอะดรีนาลีนหลั่งนะคะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีการหดตัวนะคะซึ่งอันเนี้ยเราจะสังเกตดูถ้าเกิดว่าวันไหนเราเครียดหรือเราทำงานมากเนี่ยนะคะทำงานหนักเนี่ยจะมีอาการปวดแล้วก็ ตรงตำแหน่งที่เราเคยปวดเนี่ยจะมีอาการหนักมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการคลายเครียดต่างๆเนี่ยหนึ่งอาจจะมีเริ่มตั้งแต่การฝึกจิตนะคะฝึกสมาธิหรือว่าการฟังเพลงเบาๆการไปออกกำลังกายเล่นกีฬานะคะที่ไม่หักโหมจนเกินไป ก็จะทำให้ คือมันจะถ้าเกิดเรามีความสุขเนี่ยสารความสุขหลั่ง สาร เอนโดฟินจะหลั่งนะคะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวเพราะฉะนั้น การฝึกสติหรือสมาธิก็สามารถช่วยให้บรรเทาอาการปวดของกล้ามเนื้อแล้วก็อาการปวดหลังของเราได้นะคะ